มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ขอเชิญเยาวชนคนกล้าที่มีไอเดียสุดปัง มาพร้อมปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ คลิปต้านภัยทุจริตกับการประกวด ต่อต้านการทุจริตผ่าน tiktok ชิงถ้วยเกียรติยศ พร้อมทุนการศึกษากว่า หกแสน บาท สำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษา และระดับปวช ทั่วประเทศ มาร่วมกันโชว์พลังสร้างสรรค์ผลงานผ่านคลิปวิดีโอในหัวข้อ เยาวชนไทยไม่ยอมไม่ทนต่อการทุจริต โดยส่งเป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งความยาวไม่เกิน ห้าสิบ วินาที เป็นไฟล์ mp4 โดยแนบลิงก์ให้สามารถดาวน์โหลดได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท acf ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท trueplookpanya dot com Facebook Fanpage ช่อสะอาดต้านทุจริต หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า เก้า สอง สี่ หก ดำเนินการโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ กลุ่ม True และ TikTok สนับสนุนโดย บมจ พี ที ที Global Chemical มูลนิธิต่อต้านการทุจริต มีความมุ่งมั่นให้สังคมไทยปลอดทุจริต